แดกเหล้าไอ้ดอก
ไม่แดกค่ะ
ไม่พามาเที่ยวจะไม่แดกนะถ้าพามาเที่ยวจะไม่แดกนะคือค่ะทุกคน
เมื่อกี้มึงบอกว่าวันนี้คุณเราไม่กินเหล้านะแล้วก็เป็นอย่างนี้ทุกทีเดี๋ยวขึ้นไปดีใครเมากู
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กันที่น็อกเอาท์นะคะ เอ็มอย่ามันเอ็มอย่ามันจ้าอย่ามัน
นี่กูบอกไว้เลยว่าเมื่อครั้งที่แล้วกูมานี่กูกินคนเดียวเลย
คนเดียวด้วย
และกูบอกเลยว่าถ้าใครคิดว่าแน่ในสงขลามาเจอกับเพื่อนกูได้
โอ้ อันนี้พี่ให้หนูกินเหรองั้นแลกกันได้ไหมได้ตังค์ด้วยเหรองั้นหนูขอจับเฉยๆได้ไหม
จะเซตั้งแต่อึกแรกไม่ได้นะ
ร้านก็บอกอยู่แล้ว
อะไรอ่ะ
ว่าน็อกเอา
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่สงขลาอีกแล้วแต่วันนี้เราไม่ได้อยู่หาดใหญ่วันนี้เราขยับออกมานอกจากหาดใหญ่อีกก็คือเป็นตัวเมืองสงขลาเลยวันนี้จะพาเที่ยวร้านที่เขาบอกว่าใครอยู่สงขลาจะต้องมาเที่ยวเดี๋ยววันนี้กูจะพาโฉบทุกโต๊ะให้เขารู้ว่าสงขลาที่บอกว่าหาดใหญ่เนี่ยใหญ่แค่หาดหรือเปล่าหรือมีอะไรใหญ่กว่าหาดหรือเปล่าเดี๋ยวพาไปดูเลยจ้ะ
เหล้าไอ้ดอก
ไม่แดกค่ะ
ไม่พามาเที่ยวจะไม่แดกนะถ้าพามาเที่ยวจะไม่แดกนะคือค่ะทุกคนรอดูเลยถ้าใครพามาเที่ยวแล้วไม่แดกก็คือคอมเมนต์เยอะๆ
ก่อนเมื่อกี้มึงบอกว่าวันนี้คุณเราไม่กินเหล้านะแล้วก็เป็นอย่างนี้ทุกทีเดี๋ยวขึ้นไปดีใครเมากู
ไม่ใช่ก็มึงพามาเที่ยวมึงพามามันต้องกินแล้ว
งั้นเจอกันวันหน้าวันนี้ไม่ไปแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวเลย เดี๋ยวไปเจอกันในร้านเลยไป
อย่าให้เสียชื่อได้ไหมนี่กูบอกไว้เลยว่าเมื่อครั้งที่แล้วกูมานี่กูกินคนเดียวเลย
คนเดียวด้วย
และกูบอกเลยว่าถ้าใครคิดว่าแน่ในสงขลา
ทำไม
มาเจอกับเพื่อนกูได้
ขนาดนั้นเลยเหรอนี่มาเอาคืนให้เลยเหรอ
วันนี้ตั้งใจมารับงานร้องเพลงถ้าส่งเหล้าให้กูขนาดนี้ทักมาชวนกูแดกเหล้าเฉยก็ได้
เอมแต่คุณพี่เขาบอกว่าเขาเป็น FC คุณนะ
วันนี้เหรอ
ใช่
จ๋าพี่ไม่ต้องบอกว่าเป็น FC
ทำไม
พี่แค่บอกว่าขอทีง่าย
โอ้โห
ขอดนตรีให้คุณเอมหน่อยค่ะ
เมื่อกี้จ้าไปกินแก้วใหญ่กว่านี้อีกนะเนี่ย หมดเลยนะเมื่อกี้หมดเลยนะ จะเซตั้งแต่อึกแรกไม่ได้นะ
ร้านก็บอกอยู่แล้ว
อะไรอ่ะ
ว่าน็อกเอา
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กันที่นกเอานะคะ เอ็มอย่ามันเอ็มอย่ามันจ้าอย่ามัน จริง ๆ แล้วตรงเนี้ยคือบ้านของฉัน จริงๆเขาจ้างผิดคนเขาต้องจ้างฉันไม่ใช่จ้างเอ็มวันนี้ยึดช่องค่ะบอกคอมันแห้งที่คอมันแห้งก็เอาแต่นอนร้องไห้ร้องมาทุกวันตั้งแต่โดนเขา เสียใจ แต่มันไม่ดับกระหาย เอ็ม เมาหรือเปล่า
อีไหนบอกว่าเดี๋ยวฉันดูแลเองสงขลา ไปแล้วค่ะ คุณผู้ชม แต่หล่อนได้ติป2,000
ฉันไม่ต้องขึ้นไปร้องเพลงเหนื่อยไม่ต้องซ้อมไม่ต้องอะไรเลยแต่ว่ากูได้2,000เอ็มจะไปยืนร้องอยู่
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
มึงยังกลัวเลย แล้วมึงคิดว่ากูจะสู้มึงเหรอ กูบอกไว้ตรงนี้เลยนะ ถ้ากูสู้คนน่ะ กูตายตั้งแต่5 ขวบแล้ว
แต่บอกเลยว่า ลูกสาวนี่นะตัวจริง ขอเอาลูกสาวขึ้นมาบนเวทีหน่อย
ขึ้นมา อันนี้เป็นแฟนคลับมึงเหรอ
แฟนคลับมึงและกู
แฟนคลับพวกเราใช่ไหม รักเอ็มกับจ้าแค่ไหนกินแค่นั้นค่ะ รักเอ็มกับจ้ากินแค่ไหนกินแค่นั้น
ฟังกูพูดหน่อย
มึงรู้ยังว่าเหล้าขวดนึงมึงกินได้ทั้งโต๊ะเนี่ย คนละคำ
เฮ้ย เดี๋ยว
เขาไม่ได้กินคนเดียวเหรอ
ไม่
เฮ้ย
อันนี้พี่ให้หนูกินเหรอ งั้นแลกกันได้ไหม ได้ตังค์ด้วยเหรอ งั้นหนูขอจับเฉยๆได้ไหม
ขอเสียงน็อกเอาหน่อยเว้ย
ยังไงต้องบอกด้วยว่าดูแลไม่ทั่วถึงยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วย
ดูอุ้ยเดี๋ยว
อะไร
ตอนแรกคิดว่าน็อกคนเดียวเอาอีดอกข้างๆก็น็อกไปด้วย
กูบอกแล้วเป็นโรคติดต่อเนี่ย
น็อกเอาขา มาถ่ายคลิปที่สองคนนี้ให้กูหน่อยค่ะ โอ้ยน่ารักมากๆที่รักขาวันนี้ต้องขอบคุณมากๆจริงๆแล้วเรามาสองรอบแล้วคุณมารอบแรกคุณพูดกับเพื่อนๆที่นี่ไปเลย
ฮะ
ว่าดีใจเอ็มมาหาดใหญ่ไม่เคยตุมาตัวสงขลาเลย
ไม่เคยเลย
ก็อยากจะบอกผู้ชายทุกคน
ว่า
ทั้งที่มีเมียและไม่มีเมีย
ว่าไงฮะ
คืนนี้นอนคนเดียวนะคะ
โอ้โห
704 นะ
เดี๋ยว ไอ้สัตว์อันนั้นห้องกู ห้องกูเลยไม่ต้องพูด
ก่อนจะไปเพลงสุดท้าย ยืนไว้อะไรให้เพื่อนโต๊ะหน้าหน่อย
ไม่หลายๆคนอาจจะคิดว่าเป็นมุกเดี๋ยวกูจะเสียเวลา15 นาที
ทำไม
ลองเดินวนมาดูทีละคนได้เลยนะ
ทำไมอ่ะ
สภาพ น่าดูกว่าคิงคองพาต้าอีกตอน
ไอ้ เนี่ยมึงบูลลี่อ่ะมึงบูลลี่อ่ะ ยังไงก็แล้วแต่ถังน้ำแข็งอันนี้ทิ้งเลย
อ้วกแล้วอ้วกแล้วเหรอ
น่ารักมากๆที่รักค่ะวันนี้ต้องขอบคุณชาวน็อกเอาท์มากๆขอบคุณชาวสงขลาขอบคุณชาวหาดใหญ่มากๆวันนี้ถ้าดูแลใครไม่ทั่วถึงต้องขออภัยด้วย
ฮะ ครับผม ไม่ต้องโดยเฉพาะฝั่งนี้เลยเดินไปไม่ถึงจริงๆ
ที่รักถ้าดูแลไม่ทั่วถึงขออภัยด้วยนะ
ฮะ
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยบอกเลยว่าเพื่อนว้ายเหี้ยอ้วกจริงด้วยดอก
ครับผม อ้วก อ้วกอ้วกเนี่ยกูไม่เท่าไหร่นะแต่อ้วกใส่กันเองตอนนี้ ทำไมไม่จับนอนแยกกันวะ อะไรอ่ะ
อันนี้จับใจเลยดีใจจริงๆขอพูดอีกนิดได้ไหม
ดีใจว่า
หลายๆคนให้ติปเยอะมากพี่ผู้ชายคนนี้ ให้กูตั้งแต่เดินขึ้นมาแล้วพูดว่าผมเหลือตังค์กลับบ้าน8 บาท
คุณพี่
ไม่ต้องพูด
ไม่เป็นไรขึ้นรถตู้พวกหนูเดี๋ยวหนูไปส่งเองค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆขอบคุณที่รักเอมจ้านะคะขอบคุณจริงๆนะคะเพราะ
ครับผม ขอเสียงให้เอมจ้าหน่อยเว้ย